ขอกล่าวสวัสดีครับคนชนบทครับช่องเล็กๆของคนชนบทครับ มื้อนี้คนชนบทสิพาพี่พาน้องมากินข้าวก่อนลุยงานนะครับผมคือเก่าคือเดิมครับมื้อนี้คนชนบทได้ไส้กรอกนะครับผมกินข้าวกับไส้กรอกครับมื้อนี้ไส้กรอกหมูบ้านเฮานี่แหละครับแล้วก็ข้าวเหนียวไหม้กะหนึ่งใหม่ๆหอมๆคือเก่าครับผม มาแซ่บๆคนชนบทครับแต่ว่าก่อนอื่นกะคนชนบทขอขอบคุณพี่น้องที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชมนะครับผมขอบคุณกำลังใจดีๆครับขอพี่น้องเป็นแรงเชียร์แรงใจแรงบันดาลใจให้คนชนบทครับผมมาครับแซ่บๆคนชนบทครับ ไส้กรอกกินกับข้าว ซื่อๆนะครับพี่น้องครับ <laughs> อืม ยังหอมอยู่ครับพี่น้อง <laughs> กินไปกับว่าไปน้ำเพื่อเก่าแหละครับผม <laughs> คนชนบทครับข้าวเต็มปากอยู่ <laughs> ขอโทษขออภัยด้วยครับ <laughs> คิดถึงสมัย เป็นนักเรียนนะครับผมรุ่นๆแม่ที่มักซื้อใส่ห่อข้าวไปให้โรงเรียนครับผม <laughs> แซ่บครับ ทั้งบ้านพี่น้องได้หยังกินน้อครับ <laughs> มื้อนี้คนชนบทได้ทอดไส้กรอกเด้อครับ <laughs> กินข้าวก่อนลุยงานคือเก่าคือเดิมครับ อากาศเริ่มกลับมาเย็นอีกแล้วนะครับพี่น้องครับ ตอนแรกก็เซาไปแล้วครับแต่ว่า ก็กลับมาคือเก่าครับผม <laughs> พอกินข้าวครับ
ใกล้ยิ้มเลยสิ
ตัดผมเสีย
อืม
อืมอืมงอข้าวหนึ่งปะ โอ้ ผมมาตัดผมนะครับผม
คือฟังดีกว่านี้เลย
สี่ทุ่มบอก ซึ่งสำหรับคลิปนี้นะครับผมคนชนบทก็จะขอพอไว้ก่อนส่ำนี้ครับขอบคุณพี่น้องที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชมครับ ขอบคุณกำลังใจดีๆครับขอพี่น้องเป็นแรงเชียร์แรงใจและแรงบันดาลใจให้คนชนบทครับสำหรับคลิปนี้คนชนบทก็จะพอไว้ก่อนส่ำนี้นะครับผม ขอบคุณครับ